เราจะไม่ยอมให้รัฐบาลชุดนี้มาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ การสลายการชุมนุมในวันนี้มันมันเจ็บปวดเกินกว่าที่เราจะจะรับมันได้ และเราจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประชาชนคนในชาติอีกค่ะ ถือว่า ถือว่าวันนี้เราทำสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ เราทำสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆ เราได้เพื่อนๆพี่น้องกลับบ้านส่วนหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกสองคนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะมีการปล่อยตัวในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะ คนแรกคือเอ่อพี่บารมีนะคะ อีกคนชื่อเอ่อ อีกคนพี่พี่พี่เลียงที่ชื่อจริง
พี่เรียงครับ
เรียงสีแก้ว
พี่พี่เลียง
อ่ะ อ่ะพี่เรียง
ค่ะ อีกคนเป็นพี่เลียงนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะปล่อยพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังอยากให้ทุกคนช่วยกันจับตาดูการปล่อยตัวของเพื่อนเราในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะก่อนเที่ยงจริงๆไหมอยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามด้วยค่ะ
อ่ะ
ตำรวจให้เงื่อนไขอะไรคะทำไมถึงไม่ปล่อยตัวในวันนี้
เอ่อในตอนแรกเนี่ยค่ะเขาดูเหมือนว่าจะมีความกังวลนะคะ ต่อการชุมนุม ถ้าถ้าหากจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า เขาก็เองก็เอ่อดูเหมือนว่าจะกังวลเรื่องของเอเปกเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดเนาะการประชุมเอเปกยังคงมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็เลยลังเลส่วนหนึ่งที่จะปล่อยตัวหรือไม่ปล่อยตัวหรือจะยังไงหรือจะให้ประกันในชั้นสอบสวนวันนี้หรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราเองก็สามารถที่จะเอ่อ ยื่นข้อเสนอในการที่จะให้ปล่อยตัวพี่น้องกลับมาได้ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ก็ยังเหลือพี่บารมีกับพี่เลี้ยงอีกสองคนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจมีข้อจำกัดยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้เจรจากันปล่อยตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเอ่อด้วยวงเงินประกันนะคะ ก็จะมีวงเงินประกันด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของวงเงินเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องถามพี่พี่ทนายอีกทีนึงนะคะ ไม่ไม่ทราบว่าพี่ทนาย มีทนายอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคอ่ามาอ่าต่อต่อครับอ่าแล้วไงต่อ
อ่ะโอเค โอเค
ข้อจำกัดอื่น
ข้อจำกัดอื่นนะคะเงื่อนไขเนี่ยก็คือ
คือปล่อยตัวแล้วห้ามชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ค่ะมีเงื่อนไขนะคะ มีเงื่อนไขด้วยนะคะเอ่อใน ในในผู้ชุมนุมในวันนี้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยถูกกล่าวหาทั้งหมดสองข้อหานะคะ ข้อหาแรกก็คือเอ่อสองหนึ่งห้านะคะ เกี่ยวกับการมั่วสุมเกินสิบคนขึ้นไปนะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือสองหนึ่งหกนะคะ ก็คือการประทุษร้ายเจ้าหน้าที่นะคะ โดยมีเงื่อนไขในการประกันตัวก็คือว่า เอ่อห้ามชุมนุมในทางการเมืองอีกนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือห้ามโพสต์เชิญชวน ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ตัวมาเองเนี่ยมายคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างสกัดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นอย่างมากเลยเนาะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากยอมรับได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอ่อเนื่องจากพี่น้องบางคนเนี่ย เราอยากให้พวกเขาได้ออกมาจริงๆ อยากให้พวกเขาได้กลับบ้านจริงๆนะคะ ก็พี่น้องเองก็บางส่วนก็โอเค กับเงื่อนไขในส่วนตรงนี้ค่ะ
อย่างวันนี้ค่ะ ข้อเรียกร้องของเราสามข้อก็ส่งไปไม่ถึงทางผู้นำทั้งในประเทศแล้วก็ผู้นำของเราด้วย ต่อไปเราจะมีการเคลื่อนไหวยังไงไหมคะ ในเรื่องข้อจำกัดต่างๆ ก็ยังมีอยู่ตอนนี้
แน่นอนค่ะว่าข้อเรียกร้องสามข้อที่เราได้ยื่นไปในในนามของราษฎรหยุด เอเปค สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะมันยังยังถูกถูกส่งไม่ถึงเนาะเพราะว่าวันนี้เราถูกสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงเป็นอย่างมากนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะในวันนี้รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประจานหน้าตัวเองแล้วนะคะต่อสาธารณชนนะคะว่าการที่ตัวเองบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยการที่ตัวเองบอกว่าเห็นประชาชนเป็นหลักเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักจริงแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยเพียงแค่การเปิดทางให้พี่น้องชาวบ้านได้ไปนำเสนอประเด็นเชิงทรัพยากรก็ยังทำไม่ได้นะคะแล้วก็เลือกที่จะสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงเป็นอย่างมากเลือกที่จะใช้กระสุนยางเลือกที่จะใช้แก๊สน้ำตาเลือกที่จะใช้วิธีการ บุกกระทืบนะคะเพื่อนเราหลายคนที่ถูกจับในวันนี้นะคะทุกคนที่ถูกจับกุมไป ไม่ได้เพียงแค่ถูกจับเปล่าๆค่ะพวกเขาทุกคนถูกลากเข้าไปและกระทืบซ้ำก่อนที่จะนำตัวมาควบคุมตัวที่นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ในวันนี้เองก็มีการสลายการชุมนุมที่เราเองรับไม่ได้ก็นั่นก็คือการใช้กระสุนยางนะคะ มีผู้ได้รับ บาดเจ็บจากการใช้กระสุนยาง บาดเจ็บสาหัสนั่นก็คือพี่พายุนะคะ พี่พายุจากราษฎรของชีมูล ตอนนี้ อาการของดวงตาของพี่พายุได้ข่าวว่าลูกตาแหลกละเอียดนะคะมีโอกาสตาบอดสูงมากนะคะแล้วก็ณตอนนี้หมอพยายามที่จะเย็บลูกตากลับไปให้เป็นทรงกลมรูปแบบเดิมแต่ก็ต้องประเมินต่อไปว่า มันจะติดเชื้อหรือไม่ถ้าหากติดเชื้อก็อาจจะต้องควักลูกตาออกนะคะซึ่ง นี่เป็นความสูญเสีย ที่ พวกเราจะไม่มีวันยอมรับได้นะคะแล้ว รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกที่จะทำแบบนี้เลือกที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงได้มากขนาดนี้รวมถึง ในวันนี้นะคะเราได้เห็นความผิดพลาดในการควบคุม ผู้บังคับเอ่อพวกควบคุมตำรวจชั้นผู้น้อยนะคะหรือว่าตำรวจควบคุมฝูงชนแนวหน้าจากผู้บังคับบัญชานะคะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้บังคับบัญชาที่ควบคุมอยู่บนรถโมบายไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคอฝอของตัวเองได้นะคะปล่อยให้คอฝอใช้อาวุธอย่างรุนแรงกับพี่น้องประชาชนสลายการชุมนุมอย่างสนุกสนานบอกได้เลยว่าบางคนเนี่ยตีผู้ชุมนุมอย่างสนุกสนานกระทืบผู้ชุมนุมอย่างสนุกสนานซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่เราไม่สามารถยอมรับได้ค่ะแล้วรัฐบาลเองจำเป็นจะต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าบอกว่าเราไปยั่วยุเขาเพราะว่าถ้าหากไปย้อนดูเหตุการณ์จริงๆกระสุนยางนัดแรกที่ออกมามันออกมาโดยที่ไม่มีสาเหตุเลยด้วยซ้ำการดันกันการเอ่อเผชิญหน้ากันกับพี่น้องที่มือเปล่านั้นมันไม่จำเป็นเลยค่ะที่ต้องใช้กระสุนยางก่อน เป็นอันดับแรกนะคะหรือเป็นอันดับที่สองรองจากการใช้โล่หรือกระบองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันตอบด้วยตัวของมันเองค่ะว่ารัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาไร้ความชอบธรรมขนาดไหน ในการที่จะเป็นเจ้าภาพเป็นตัวแทนของประชาชนไปนำเสนอนโยบายต่างๆ โดยเอาทรัพยากรไปขายไปเป็นเอ่อเอ่อไปเป็นไปเป็นผลประโยชน์หนึ่งที่จะไปเอื้อให้กลุ่มทุนและชาวต่างชาตินะคะ ส่วนหนึ่งค่ะไม่เชื่อว่าชาวต่างชาติเองย่อมให้ความสนใจกับการชุมนุมในวันนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่า อย่างหนึ่งเลยก็เกิดจากการสลายการชุมนุมของรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นที่สุดก็คือ สื่อมวลชนถูกได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมในครั้งนี้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่เลือกที่จะสลายการชุมนุมโดยที่ไม่เลือกหน้าเลยนะคะ มีสื่อมวลชนหลายราย ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศ ได้รับได้รับบาดเจ็บจาก กระสุนยาง จากการใช้โล่กระบอง จากการทุบตีนะคะ มีเจ้าหน้าที่เอ่อมีสื่อมวลชนบางคนถูกลากเข้าไปแล้วกระทืบเช่นเดียวกันกับที่กระทำกับผู้ชุมนุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้เองก็ สื่อต่างชาติเองก็น่าจะให้ความสนใจในส่วนตรงนี้ แล้วก็ยังไงเรายังไงก็ตามค่ะ เรายังคงยืนยันว่าสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน ในการทำข่าวนะคะ ในทุกๆพื้นที่ต้องได้ถูกได้รับการยกเว้นจากการปราบปรามจากผู้ชุมนุมเอ้ยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าข้อเรียกร้องในส่วนของเอเปกนั้นมันอาจจะยังส่งไปไม่ถึง แต่เราได้เห็นถึงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ แล้วหลังจากนี้ ข้อเรียกร้องในเรื่องของเอเปกหรือแง่มุมต่างๆ เกี่ยวเนื่องกับนโยบาย บี ซี จี เนี่ยย่อมต้องถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ย้ำเตือนว่านโยบายเหล่านั้นมันกำลังจะกัดกินทรัพยากรของคนในชาติ มันกำลังจะดูดกลืนเอาทรัพยากรไปแล้วก็ไปเอื้อให้กับกลุ่มทุนนะคะ และสุดท้ายแล้วนั้นประชาชนอย่างเราจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีปากไม่มีเสียงในการที่จะคัดค้าน หรือเอ่อเรียกร้องใดๆก็ตามหลังจากนี้เลยค่ะ
คือตอนนี้ผมย้อนกลับถามไปนิดหนึ่งฮะ เป้าหมายของการชุมนุมของเราครั้งนี้ทั้งที่เรารู้ว่ามีผู้นำเอเปกใช่ไหมจากหลายประเทศในเข้ามาชุมนุมในประเทศเราอย่างเงี้ย เรามีเป้าหมายยังไงฮะ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเรามีเป้าหมายยังไงในการที่เราเลือกการชุมนุมในวันที่รัฐบาลประกาศให้มีการชุมนุมเอเปก ช่วง สามสี่ วันก่อนหน้านี้
อ๋อก็ก็ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าการประชุมเอเปกเป็นเป็นเวทีที่สำคัญมากนะคะในการตกลงกันในเรื่องของเสรีการค้าเนาะแล้วก็ตกลงกันในเรื่องของเอ่อทรัพยากรนะคะ
ครับ
แล้วนโยบายที่รัฐบาลชุดนี้พยายามผลักดันก็คือนโยบาย บี ซี จี ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับประเด็นเชิงทรัพยากรในชาติอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยมีความจำเป็นค่ะที่พวกเราประชาชนและก็พี่น้องที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่หรือทำประเด็นเชิงพื้นที่โดยเฉพาะอยู่แล้วเนี่ยพวกเขาเองก็ต่างได้รับผลกระทบจากประเด็นเชิงทรัพยากรเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากนโยบายภายใต้ของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามาโดยตลอดนะคะรวมถึงนโยบาย บี ซี จี นี้มันจะเป็นการจัดสรรทรัพยากรมันจะเป็นการ นำเอาทรัพยากรของชาติเนี่ยไปเอื้อให้กับกลุ่มพวกตัวเอง เพราะนโยบาย บี ซี จี มันไม่ได้มีประชาชนมีส่วนร่วมเลยตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยมีเพียงแค่รัฐและกลุ่มทุนเพียงเท่านั้น ประชาชนเองเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบเลยนะคะ เนื้อในของนโยบาย บี ซี จี แน่นอนค่ะว่าชื่อมันดูสวยหรู แต่เนื้อในและกระบวนการการดำเนินงานของมันนั้น มันไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนเลย เราต้องการที่จะนำเสนอประเด็นเหล่านี้ให้กับสาธารณชนได้รับรู้ และต้องการบอกเวทีต่างชาติด้วยว่ารัฐบาลนี้ไม่ชอบธรรมพอที่จะเอาทรัพยากรของชาติมาเป็นข้อต่อรองในการหาผลประโยชน์ให้กับรัฐบาลเองแล้วก็กลุ่มทุนด้วยกันเองค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมค่ะอย่างในวันนี้จุดที่ถนนดินสอเราจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่มีการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งเอาไว้ ตอนเย็นหลังจากผู้ชุมนุมออกมา มีการนำเอาป้ายไวนิลที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมไปติดเอาไว้ตรงนั้นด้วยคุณไมค์มองเรื่องนี้ยังไงคะ ปิดบังไม่ให้เห็นตู้คอนเทนเนอร์
คำถามแรกคือรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาตู้คอนเทนเนอร์มาไว้ตรงนั้นทำไมนะคะ คือจะปิดทางทำไมนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วเนื่องจากนอกจากจะปิดทางแล้วนะคะ ยังเอาผ้าใบมาคลุม เพื่อที่จะไม่ให้ชาวต่างชาติเห็นเหรอคะว่ามันคือตู้คอนเทนเนอร์ แล้วชาวต่างชาติจะไม่งงเหรอคะว่าตรงนี้ทำไมจากที่มันเป็นถนน แล้วมันกลายเป็นกำแพง หรือมันกลายเป็นแผ่นไวนิล ถูกขึงขึ้นมา ซึ่ง ส่วนตรงนี้ตัวไมค์เองไมค์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมรัฐบาลถึงทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากจุดประสงค์ของเขามันเป็นไปเพื่อการสกัดกั้นการชุมนุม มันก็ไม่ชอบธรรมอยู่ดีค่ะ แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอยู่ดีว่าจะเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งแบบนั้นทำไมค่ะ
สำหรับท่าทีหลังจากนี้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปฮะ
เอ่อสำหรับท่าทีในวันพรุ่งนี้เนี่ยเอ่อแน่นอนค่ะว่าพวกเราเองยังคงจะหายุทธวิธีหรือหาวิธีการแสดงออกในการผลักดันเอ่อข้อคิดเห็นที่เกี่ยวกับนโยบาย บี ซี จี ต่อไปนะคะ แล้วก็รวมถึงเรายังคง ย้ำถึงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่เราจะไม่ยอมให้รัฐบาลชุดนี้มาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ การสลายการชุมนุมในวันนี้มันมันเจ็บปวดเกินกว่าที่เราจะจะรับมันได้ และเราจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประชาชนคนในชาติอีกค่ะ
ก็คือหมายความว่าพรุ่งนี้จะต้องมีการชุมนุมต่อไปถูกไหมฮะ
เราจะมีการคิดยุทธวิธีในการแสดงออกค่ะ
อืม แต่อาจจะเป็นการชุมนุมหรือเปล่า ยังไม่ยืนยัน
อยู่ที่การประเมินค่ะ
ขอบคุณคร
โอเคัได้ขอบคุณครับ
บนี่ก็เป็นเสียงจาก
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นเสียงจากคุณมายด์ ภัสราวลีท่านผู้ชมครับ